สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ นี่พ่อไปใส่มองมากับพี่น้อง ปาด หมาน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 พี่น้อง ปลาซิวอ่าวค่ะ พ่อไปใส่มาหมานแฮงอะ หมานหมานหมาน ผู้ใดอยากหมกมาเก็บเอาเด้อค่ะ หมานหมาน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปลาซิวอ่าวมีตัวใหญ่เด้อค่ะ นี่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  ผู้ใดอยาก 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 ผู้ใดอยากก็มาเก็บเอาเองเด้อค่ะ อยากหมกอะค่ะ อิ้ว เบิ่งสิแกะให้เบิ่งพี่น้องว่ามันตัวใหญ่ส่ำใด ปลาซิวอ่าว ปลาซิว มาเด้อค่ะพี่น้อง เก็บปลาซิวค่ะ เก็บปลาซิว หมาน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  นี่ ปลาซิวอ่าว ตัวใหญ่ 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 พี่น้อง เบิ่งตัวใหญ่ นี่ เห็นบ่ หน้านี้ปลาซิวบ่คาวเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่มีไข่ค่ะ <laughs> มีแต่ขี้ค่ะพี่น้อง <laughs> หน้าเมษาพฤษภาเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นสิไข่ค่ะ ทอดกรอบๆเด้อค่ะพี่น้อง โอ้โห แซ่บแฮงค่ะ มาซอยเก็บแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ขี้คร้านแต่เก็บปลาซิวนี่แหละ <laughs> เมนูอะไรดีนะ แคลเซียมสูงนะคะพี่น้อง ปลาซิวทำไมคนถึงชอบกิน เอาไปทอดกรอบๆนะคะ เพราะว่ากินได้ถึงกระดูก แคลเซียมสูงมาก นี่ อร่อยดีมีประโยชน์ค่ะ
ตำบักพริกใส่หัวผัก ใส่
นี่ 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 มาเด้อค่ะ มาเด้อ
เดี๋ยวกันมาตำเองก่อน
พ่อลาวอยากกินตำใส่หัวหอมค่ะพี่น้อง
เอาตำจิ้ม
นี่ปลาซิวอีกแล้วพี่น้อง นี่ พามพามพาม ว้าว นี่พี่น้อง หมานหมานค่ะ หมานหมาน อิ้ว ผู้ใดอยากมาหมกอะ มาเอาหมกเด้อค่ะ มาไปหมกเด้อ นี่ แทนแทน เมนูอะไรดีนะ
นี่สุดท้ายจบที่เมนูหมกค่ะพี่น้อง <laughs> อิ้ว สูตรเด็ดเลยค่ะพี่น้อง หมกใส่ผักขะแยง แล้วก็ใส่ใบบักขามอ่อนค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง หอม หอมค่ะ หอมผักขะแยงค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่หน้าตาเป็นจั่งใดค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ข้าวสวยข้าวเหนียวฮ้อนๆ พร้อมเสิร์ฟจ้า มา มายั่วๆเลยค่ะ